ดวงประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก Wheel of Fortune วันนี้กงล้อของโชคลาภทรัพย์สินจำนวนมากๆ เงินทองไหลมาเทมา มีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆ พลิกชีวิตได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับโอกาสที่ดี เปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต รวมทั้งเรื่องของโชคลาภโอกาสมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้รับเงินสมหวังร่ำรวย และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเกื้อหนุนให้ดีเด่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเด็กถือเหรียญนะครับ เรื่องของการเงินวันนี้รวยมีโอกาสดีลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาตลอดนะครับ คือมีความสุขมีครอบครัวมีความอบอุ่น มีความเข้าใจและก็มีบรรยากาศที่ดีๆทั้งด้านของการดำเนินชีวิต ด้านของครอบครัวและก็ด้านของการเงินด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็น สิบถ้วยนะครับสิบถ้วยคือความสมหวัง สมหวังในสิ่งที่รอคอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่ดีขึ้น มีงานเข้ามาตลอดงานประจำก็รุ่งเรืองก้าวหน้า โดดเด่นขึ้นมาด้วย การเงินก็ดีมากๆด้วยนะครับ ความรักยังดียังเข้าใจซึ่งกันและกัน และมีงานเลี้ยง มีกิจกรรมที่มีความบันเทิงที่มีคนเข้ามาร่วมงานกันเยอะๆนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สามกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์เป็น แปดไม้เท้านะครับ โอกาสของการงานขยายงานสร้างงานใหม่ๆ เพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อโอกาสที่ดีกว่าเดิมนะครับ หรือไม่ก็จะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ที่โดดเด่นเข้ามาในช่วงนี้สำหรับชาววันอาทิตย์ บางคนมีโอกาสที่จะได้บ้านได้ที่ดินด้วยนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาส หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นพระสังฆราชนะครับนี่ดวงผู้ใหญ่ส่งเสริมให้โชคให้ลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ได้รับสิ่งที่ดีๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงดีประสบความสำเร็จทั้งด้านของการงานการเงินความรักชื่อเสียงแล้วก็ความมั่นคงมีงานเลี้ยงมีคนที่มาร่วมงานกันเยอะๆและมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเรื่องของบ้านที่ดินนะครับนอกจากนี้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเสริมให้ได้รับโอกาสโชคดีมากนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้มีเรื่องของความสำเร็จที่ไม่คาดคิดรวมทั้งเรื่องบรรยากาศเรื่องของเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อและก็มีเรื่องที่ควรระวังควบคู่กันไปด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นราชาดาบนะครับ ราชาดาบคืออุปสรรคคือปัญหาที่จะต้องสะสางจัดการแก้ไขในวันนี้พี่น้องชาววันจันทร์นะครับหนักแน่นมั่นคงสติปัญญาความเข้มแข็งความรู้ความสามารถเป็นกุญแจสำคัญ ในการที่จะส่งให้ท่านผ่านอุปสรรคได้นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นมาแล้วก็ผ่านได้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นเดทนะครับเป็นเรื่องของสุขภาพที่ควรระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นมากน้อยอย่างไรฝากไว้ดูแลกันดีกว่านะครับระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเมจิเชียนนะครับเป็นเรื่องราวความรู้ความสามารถวันนี้ชาววันจันทร์จะโดดเด่นขึ้นมาในการใช้ความรู้สร้างงานสร้างอาชีพมีชื่อเสียงมีความสำเร็จและนอกจากนี้ยังมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาด้วยไม่ว่าจะเรื่องของรายได้การงานเด่นมากๆรายรับหมุนเข้ามาตลอดโชคลาภก้อนโตๆมีโอกาสที่จะได้รับในสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่น่าเชื่อด้วยนะครับและในขณะเดียวกันก็มีจุดที่ควรระวังเรื่องของ ความเห็นที่แตกต่างกันไปความขัดแย้งในเรื่องของประเด็นความรักหรือไม่คนรักของท่านอาจจะอยู่ห่างไกลกันในช่วงเวลานี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นหนึ่งถ้วยบรรยากาศดีโชคดีโอกาสดีนะครับมีความสุขมีความสำเร็จมีความสมหวังตามที่ปรารถนานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงของคนที่ควรระวังเรื่องของอุปสรรคบางเรื่องบางอย่างที่จะต้องสะสางจัดการแก้ไขด้วยความระมัดระวังและก็ มุ่งมั่นนะครับผ่านได้นะครับแต่ก็มีเรื่องของสุขภาพอีกประการหนึ่งที่ควรระวังแต่เรื่องราวของการงานวันนี้จะโดดเด่นมั่นคงขึ้นจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีคนยอมรับนับถือมีการเงินที่ดีมากๆมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมารวมทั้งโชคลาภแบบฟุกๆแบบไม่รู้ตัวมาก่อนด้วยความรักวันนี้ยังไม่ลงตัวบรรยากาศดีขึ้นนะครับมีความสำเร็จที่สมหวังในเรื่องของการเงินและก็มีโชคลาภเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารครับวันนี้อาจจะมีเรื่องต้องสะสางใจเย็นๆนะครับแต่ว่าโชคลาภโอกาสดีนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือหนึ่งดาบนะครับหนึ่งดาบคือเรื่องของความมุ่งมั่นความอดทนและก็เป้าหมายของชีวิตวันนี้ชาววันอังคารจะโดดเด่นในการที่จะ เล็งเป้าหมายไว้แล้วจะไม่พลาดนะครับคือตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นก้าวหน้าไปสู่จุดนั้นได้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสี่ดาบนะครับเป็นเรื่องของสุขภาพที่อยู่ในช่วงเวลาของการฟื้นฟูสุขภาพคือเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะมีแต่ว่าอยู่ในช่วงเวลาของการพักผ่อนอยู่ของการรักษาอยู่ของการเรียนรู้พัฒนาตัวเองในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆและมีโอกาสที่จะผ่านได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นสามเหรียญเรื่องของการเงินการงานนะครับวันนี้การงานดีขึ้นมีงานเข้ามาตลอดและงานที่ลงทุนแบบไม่มากนะครับการค้าขายการลงทุนธุรกิจต่างๆจะประสบผลสำเร็จดีเยี่ยมงานฟรีแลนซ์ก็จะโดดเด่นขึ้นมาด้วยนะครับและการเงินก็มีโอกาสดีมีรายรับมีรายได้เข้ามาตลอดนะครับบางคนก็จะได้เงินแบบฟลุกๆแบบที่มีโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น The World The World คือโอกาสดีเยี่ยมโชคลาภดีมากมีโอกาสที่จะได้รับเงินมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้ดวงของคนที่ตั้งเป้าหมายไว้แล้วเดินหน้าต่อไปสู่จุดนั้นด้วยความมุ่งมั่นอดทนและท่านจะบรรลุเป้าหมายนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพก็อยู่ในช่วงเวลาของการฟื้นฟูสุขภาพใจเย็นๆนะครับและมีโอกาสดีในเรื่องของการงานวันนี้งานเยอะขึ้นงานฟรีแลนซ์โดดเด่นเป็นพิเศษการลงทุนน้อยแต่ว่าได้รับผลที่ดีด้วยและมีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นโอกาสใหม่ๆก็จะเข้ามาการงานก็จะมากขึ้นเพิ่มขึ้นเปลี่ยนแปลงวิกฤตเป็นโอกาสทองได้ และมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีเยี่ยมสำหรับพี่น้องชาววันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการงานเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินก็จะดีเยี่ยมแต่ว่าเรื่องของความรักใจเย็นๆในการรอนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือห้าถ้วยนะครับห้าถ้วยคือเรื่องของความกังวลความรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่ตั้งความหวังไว้เกี่ยวกับความรักนะครับคือไม่สมหวังเท่าที่ควรสิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ตรงกับความต้องการเท่าไหร่นักนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นราชินี ถ้วยนะครับราชินีถ้วยคือการงานการเงินที่อยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับงานโดดเด่นมั่นคงขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์เป็นภาพรวมที่ดีเยี่ยมในเรื่องของการงานนะครับการเงินปัจจัยภายนอกทรัพย์สินรายได้ต่างๆก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ว่าพี่น้องชาววันพุธอาจจะยังรอคอยความรักอยู่นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับเป็นสองไม้เท้าโอกาสดีเปลี่ยนแปลงค่อยๆเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงในเรื่องของการงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานมีบรรยากาศงานใหม่ๆมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆด้วยหรือไม่ก็จะเป็นการลงทุนใหม่รวมทั้งการสร้างงานเป็นอาชีพเสริมด้วยในช่วงนี้การเงินดีขึ้นมีรายรับมีรายได้เริ่มหมุนเข้ามานะครับส่วนคนที่รอความรักนะครับยังมีโอกาสดีที่จะสมหวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นอัศวินเหรียญนะครับการเงินที่รอคอยจะได้รับมีโชคลาภการเงินนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้การงานการเงินดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสที่จะมีงานเข้ามาใหม่ๆตลอดงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์งานมากขึ้นเติบโตรุ่งเรืองขึ้นการเงินก็ดีขึ้นปัจจัยภายนอกดีเยี่ยมโดดเด่นทรัพย์สินรายได้ต่างๆนะครับแต่ว่าบางคนก็อาจจะกำลังรอความรักนะครับซึ่งมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับใจเย็นๆในการรอคอยความรักวันนี้โชคลาภดีมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ ชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้ยังมีข่าวดี เรื่องราวดีๆได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่รุ่งเรืองขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งมาดูที่ The Moon ก่อนนะครับ The Moon คือความคลุมเครือในเรื่องของการตัดสินใจบางเหตุการณ์บางสถานการณ์นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับใจเย็นๆในการที่เราเจอปัญหาเจอเรื่องที่จะต้องคิดต้องทำต้องตัดสินใจอาจจะไม่รวดเร็วเท่าที่เราต้องการนะครับใจเย็นๆสำหรับคนที่กำลังเจอปัญหาในเรื่องนี้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็นหนึ่งเหรียญเรื่องของการเงินดีนะครับวันนี้รายได้เริ่มดีขึ้นมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับมีทางของการเงินที่มีสภาพที่คล่องเข้ามานะครับมีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สามกันนะครับเป็น Judgment นะครับนี่เป็นข่าวดีเป็นพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้นะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีจะได้รับผลของคุณงามความดีผลของกรรมดีนะครับวันนี้มาในช่วงเวลาที่เหมาะมากๆนะครับถ้าจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการงานมีงานใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าการเป็นการทำสัญญางานใหม่การเจรจาตกลงเกี่ยวกับการงานนะครับนี่ก็ดีมากหรือไม่ก็จะเดินทางเพื่อทำงานสร้างงานอาชีพใหม่ๆเข้ามาด้วยเปลี่ยนแปลงที่ทำงานย้ายที่ทำงานก็จะเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับการเงินดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับความรักก็เริ่มดีขึ้นนะครับมีความเข้าใจต่อกันคนที่เคยมีความขัดแย้งรอคอยการแก้ไขปัญหาก็มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะครับรวมทั้งคนที่มีปัญหาสุขภาพไม่ดีก่อนหน้านี้ดีขึ้นนะครับมีโอกาสแก้ไขเยียวยาเยียวยารักษาแล้วจะดีขึ้นนะครับอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ผลเป็นที่น่าพอใจครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับบรรยากาศดีอบอุ่นเข้าใจนำมาซึ่งความรู้สึกดีนำมาซึ่งโชคลาภการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นได้รับข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินความรักด้วยนะครับคนที่รอคอยงานจะได้งานทำไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การจ้างงานการซื้อการขายเริ่มดีขึ้นมีงานใหม่ๆเข้ามาพลิกชีวิตได้นะครับการเงินก็จะดีขึ้นมีโอกาสได้รับเงินเข้ามาตลอดในช่วงนี้ความรักกลับมาเข้าใจกันได้สำหรับคนที่รอคอยความรักจะสมหวังสุขภาพเริ่มดีขึ้นนะครับรวมทั้งมีโอกาสดีบรรยากาศที่ดีๆโชคลาภโอกาสใหม่ๆจะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน ศุกร์นะครับวันนี้มีงานที่โดดเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับแต่ว่ามีปัญหาสุขภาพ ที่ยังต้องดูแลนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเจ็ดถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยคือเรื่องของความคิดอารมณ์วันนี้คิดเยอะคิดมากบางทีก็สับสนอยู่กับเรื่องบางเรื่องหาทางออกไม่เจอนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็น สิบดาบนะครับสิบดาบคือปัญหาสุขภาพที่ฝากไว้ให้ดูแลนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับระมัดระวังดูแลสุขภาพเป็นพิเศษในวันนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นราชินีไม้เท้านะครับวันนี้การงานโดดเด่นขึ้นมาไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์สุภาพสตรีชาววันศุกร์วันนี้ก็โดดเด่นเป็นผู้นำในเรื่องของการงานได้ทำงานด้วยตัวเองได้มั่นคงขึ้นและแน่นอนที่สุดนะครับจะมีรายรับมั่นคงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นเก้าเหรียญวันนี้โชคดีนะครับโชคลาภการเงินดีเยี่ยมนะครับและก็เด่นในเรื่องของสุภาพสตรีชาววันศุกร์นะครับวันนี้รับทรัพย์รับเงินก้อนโตๆด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับวันนี้ดวงของการงานโดดเด่นเป็นพิเศษไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินก็ตามมาติดๆนะครับไม่น้อยกว่าการความรักวันนี้ยังไม่ลงตัวมีปัญหาเรื่องของความคิดสับสนวุ่นวายอยู่กับเรื่องบางเรื่องและมีปัญหาสุขภาพที่ยังต้องระวังนะครับส่วนโชคลาภวันนี้ดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์จำนวนมากๆด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์วันนี้รับโชคใหญ่นะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินล้าน รายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับมาดูตรงห้าไม้เท้าก่อนนะครับห้าไม้เท้าคือเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมีเหตุมีผลใจเย็นๆในการสื่อสารติดต่อกับผู้คนนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่ สองนะครับเป็น Star Star คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับอะไรที่เคยมีปัญหาสิ่งที่ไม่ดีจะคลี่คลายจะเปลี่ยนแปลงมีโอกาสแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆได้ดีขึ้นการงานก็จะเข้านะครับงานมาไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินดีขึ้นและก็มีความรักที่ดีด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับเป็นอัศวินไม้เท้าการงานนะครับงานประจำก็จะมั่นคงขึ้นเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานหรือไม่ก็จะมีการเดินทางเพื่อสร้างอนาคตที่ดีด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาส หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับวันนี้โชคใหญ่นะครับมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตๆนะครับมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จมั่นคงสมบูรณ์ร่ำรวยพลิกชีวิตได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงของคนที่ต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทไว้เป็นเบื้องต้นนะครับส่วนการงานการเงินความรักเริ่มดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีที่น่าพอใจและที่สำคัญวันนี้มีโอกาสได้รับโชคใหญ่ๆรับทรัพย์ก้อนโตๆมีโอกาสที่จะรับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ